สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ agg za หลังจากที่แอดมินได้หายหน้าหายตาไปเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากแอดมินเนี่ยมีภาระหน้าที่หลาย ๆ อย่างให้ต้องรับผิดชอบนะครับผม แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยแอดมินก็จะกลับมาอัพคลิปให้ทุกท่านได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะครับ มาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปฟังคอมเมนต์ของชาวโลกกันนะครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่แบม แบม GOT7 เนี่ยได้เข้ามาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวงนะครับผม ก็หลังจากที่ปล่อย MV เพลงนี้ออกไปแล้วเนี่ย แฟนๆเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แอดมินก็ได้รวบรวมแล้วก็คัดเลือกคอมเมนต์แล้วก็มาแปลให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะครับ โดยคอมเมนต์แรกเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ว่า ช่างเป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมมาก และการเต้นของแบมแบมก็เป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา ฉันไม่เข้าใจภาษาไทย แต่เพลงนี้ติดหูมาก เขาเป็นคนที่น่ารักที่สุด บางอย่างเกี่ยวกับภาษาไทยที่ทำให้ทุกคำฟังดูนุ่มนวลแล้วก็โรแมนติก เพลงนี้รู้สึกเสพติดเลย สวัสดี ฉันมาจากอินโดนีเซีย ฉันมีความสุขมากที่ได้ยินเพลงนี้ น่าสนใจมาก ฟังดูเท่และน่ารักมาก ฉันมองว่าฉันจะสามารถดูซีรีส์เรื่องนี้ได้ เสียงของแบมแบมนั้นดีมาก ฉันรักเพลงนี้จริงๆ ฉันชอบเพลงนี้มากๆ เมื่อฉันฟัง Spotify ครั้งแรกและจนถึงตอนนี้ ฉันแค่อยากเตือนพวกเราทุกคนว่าแบมแบมนั้นสามารถเป็นนักแสดงได้เช่นกัน แบมแบมในฐานะนักร้อง นักแต่งเพลง และโปรดิวเซอร์ โอ้พระเจ้า ฉันชอบที่แบมแบมนั้นเปลี่ยนวิธีการร้องของเขาที่นี่ GOT7 เขาคือแรปเปอร์ของเรา แบมแบมในตอนนี้นั้นเป็นทั้งนักร้อง แรปเปอร์ และนักเต้น เพลงนี้วิเศษมาก แบมแบมนั้นน่ารัก และเสียงของเขาก็สมบูรณ์แบบ หวังว่าเราจะได้ดูหนังเรื่องนี้นะ ฉันหลงใหลเพลงนี้กับเสียงร้องของแบมแบมจริงๆ ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าฉันนั้นต้องการสิ่งนี้ในชีวิต แบมแบมมีความสามารถมาก ฉันรักเขาจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันอ่านซับไตเติล มันเป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมมาก และความหมายของมันก็ช่างน่าทึ่ง โอ้ เพลงนี้ติดอยู่ในใจของฉันแล้ว แบมแบมนั่นเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีความสามารถจริงๆ ฉันรักเขามากๆ เขานั้นเปรียบเหมือนชีวิตของฉัน และฉันจะคอยสนับสนุนเขาอยู่ที่นี่เสมอ เพลงของแบมแบมนั้นติดหูของฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเสียงของเขานั้นจะน่ารักขนาดนี้ ไม่เข้าใจสักคำ แต่ทำไมฉันนั้นถึงฟังเพลงนี้ตลอดเวลา มาต่อกันเลยนะครับ โดยคอมเมนต์ต่อไปเนี่ยเป็นคอมเมนต์ของชาวอินเดียนะครับ โดยเขาได้มาเมนเอาไว้ว่า ชาวอินเดียทุกคนที่นี่ชื่นชมการร้องเพลงของแบมแบม น้ำเสียงของเขา ฉันรู้สึกเสพติดอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว แบมแบมเก่งที่สุด การได้ฟังเสียงหวานๆของเขานั้นทำให้หัวใจของฉันนั้นเต้นรัวๆ แม้ว่าฉันนั้นจะไม่รู้ภาษาไทยและไม่เข้าใจว่าแบมแบมนั้นกำลังร้องเพลงอะไร แต่เพลงนี้เป็นเพลงที่ไพเราะภูมิใจในตัวของแบมแบมของพวกเรา ทำไมไม่มีใครพูดถึงนิ้วของแบมแบมเลย สวยมาก ฉันคิดว่าแบมแบมนั้นเป็นแรปเปอร์ แต่เสียงร้องของเขานั้นก็ดีมาก และเหมาะกับเพลงนี้ โอเค ตอนนี้ฉันต้องการการร้องเพลงของแบมแบมที่สุดในชีวิต เสียงของเขานั้นหวานมาก ว้าว แบมแบมนั้นเขียนเพลงนี้ และก็ผลิตสิ่งนี้ ในขณะที่พี่ชายของเขานั้นก็ออกแบบท่าเต้น พรสวรรค์นี้จะต้องวิ่งผ่านยีนของพวกเขาแน่ๆ คอมเมนต์ต่อไปนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวเกาหลีนะครับผม โดยเขาได้มาเม้นเป็นภาษาเกาหลีเอาไว้ว่า น้องแบม เพลงนี้ช่างไพเราะจริงๆ และขอขอบคุณที่พัฒนามาได้ไกลขนาดนี้ อยากให้แบมแบมทำเพลงและร้องเพลงไทยอีกสักเพลง เขาเสียงดีมาก โอ้ แบมแบม ท่วงทำนองก็ไพเราะเพราะเสียงของเขาเช่นกัน ฉันเคยได้ยินแต่เขาแรปเท่านั้น และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมโดยคอมเมนต์เอาไว้ว่า เขายอดเยี่ยมมากเขาไม่ได้เป็นแค่แรปเปอร์คนเก่งเท่านั้นแต่ยังเป็นนักร้องที่ยอดเยี่ยมพวกเราภูมิใจในตัวคุณ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเคยชินกับแบมแบมที่เป็นนักเต้นแล้วก็แรปเปอร์ประจำวง GOT7 นะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยแบมแบมได้เข้ามาร้องเพลงอย่างเต็มตัวเลยนะครับผมแล้วทุกคนก็ประหลาดใจว่าทำไมแบมแบมเนี่ยถึงมีน้ำเสียงที่ไพเราะแล้วก็สามารถร้องเพลงได้เพราะขนาดนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาไทยก็ตามแต่ทุกคนก็สามารถฟังได้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งของแบมแบมที่ทุกท่านได้เห็นกันนะครับผม ยังไงวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลากันไปก่อนและถ้าหากทุกคนชอบแล้วก็ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ